แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
รายละเอียดเกี่ยวกับสูตรหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งมือถือทั้งคอมแท็บเล็ตเหมือนกันเลยค่ะ
ปังโกะคือเกล็ดขนมปังนะคะสไตล์ญี่ปุ่นนะคะที่เป็นเกล็ดขนมปังคล้ายๆพวกเทมปุระอย่างนั้นนะคะที่เขาคลุกพวกทงคัตสึนะคะหมูทอดไก่ทอดของญี่ปุ่นนะคะที่เป็นเกล็ดขนมปังสูตรของเปิ้ลนะคะไม่ต้องปั่นไม่ต้องเอาไปอบค่ะนะคะเปิ้ลไม่ชอบ ที่เอาขนมปังนิ่มมาทำแล้วค่อยไปอบเพราะว่า หลังจากอบเนี่ยสีเขาเข้มนะคะแล้วพอสีเขาเข้มเวลาเราเอาไปทำทอดเอาไปชุบทอดหรือเอาไปโรยขนมปังอบเนี่ยสีเขาก็จะเข้มขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้น เปิ้ลจะใช้ปังโกะขาวๆนะคะเปิ้ลเราใช้ขนมปังค่ะที่แห้งๆนะเอาไปตากแห้งฟาร์มเฮาส์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เปิ้ลใช้ขนมปังก้นหอยของเปิ้ลเปิ้ลตากเอาไว้ประมาณ3วันนะคะ ต้องตากให้แห้งนะคะจากนั้นค่ะใช้ที่ขูดนะคะขูดเลยค่ะ หัก เนี่ยค่ะขูดเราก็จะได้มาเป็น เกล็ดขนมปังแบบนี้นะคะนะก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ ถ้าเราไปปั่นนะคะส่วนใหญ่เขาจะละเอียดเป็นผงๆนะคะเปิ้ลอยากให้มีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะเหมือนที่เราซื้อแต่เราไม่ซื้อค่ะ นะคะเราทำเอง ก็เสร็จแล้วนะคะปังโกะของเรานะคะก็จะเห็นว่าเราขูดเองเนี่ย ก็จะละเอียดน้อยกว่าแบบปั่นนะคะนี่นะก็ประมาณนี้นะคะง่ายๆค่ะแล้วก็ใส่ขวดโหลนะคะ กล่องก็ได้นะคะปิดฝาเก็บไว้ได้ประมาณ3เดือนนะคะไม่ขึ้นรา ไม่ขึ้นราแน่นอนถ้าคุณตากขนมปังได้แห้งจริงๆนะคะไม่ขึ้นราค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะเนี่ย พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้เปิ้ลด้วยนะคะลากันไปก่อนค่ะเอาปังโกะไปทำขนมปัง ทานก่อนนะคะสวัสดีค่ะ